สู่คลองชลประทาน แต่เกษตรกรไม่ทราบเรื่อง จึงยังคงสูบน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรอยู่เช่นเดิม ส่งผลให้ต้นข้าวยืนต้นตาย ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรเป็นอย่างมาก ผู้ตรวจการแผ่นดินอย่างใกล้ชิดต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามเงื่อนไขท้ายใบอนุญาตประกอบกิจการอย่างเคร่งครัด รวมทั้งให้ทางจังหวัด อำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง ที่มีผู้ประกอบกิจการดังพร้อมจัดชุดเคลื่อนที่เร็วในการตรวจสอบ และแก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชนโดยเร็ว ทั้งนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินได้มีข้อเสนอแนะให้ทางจังหวัดดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันมิให้เกิดปัญหาในอนาคต พร้อมเร่งแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนดังกล่าว ให้สำเร็จลุล่วงอย่างเป็นระบบและยั่งยืน
ภาคภูมิทำหน้าที่แห่งสำนักงาน ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน หลังจากที่สหภาพยุโรปได้ประกาศใช้กฎระเบียบเพื่อป้องกันยับยั้งและขจัดการทำประมงที่ผิดกฎหมาย ขาดการรายงานและไร้การควบคุม หรือ IUU รวมถึงการที่ประเทศไทยบังคับใช้พระราชกำหนดการประมง พ.ศ. 2558 อย่างเร่งด่วน จึงก่อให้เกิดปัญหาและส่งผลกระทบต่อภาคการประมงไทยที่ไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวได้จากการแสวงหาข้อเท็จจริงและประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พบว่าปัญหาและผลกระทบของการทำประมงแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มคือ กลุ่มที่ 1 กลุ่มการทำประมงพาณิชย์ มีปัญหาการบังคับใช้กฎหมายการประมงที่มีผลกระทบด้านเศรษฐกิจและสังคม ปัญหาการขาดแคลนแรงงานภาคประมง และปัญหาการซื้อเรือออกนอกระบบล่าช้า ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงได้มีข้อเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้พิจารณาแก้ไขปรับปรุงพระราชกำหนดการประมง พ.ศ. 2558 โดยจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นจากชาวประมงและประชาชนก่อนตราเป็นพระราชบัญญัติให้กฎหมายมีความสอดคล้องกับสภาพการปัจจุบันมากยิ่งขึ้น รวมทั้งมีข้อเสนอแนะในเรื่องต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวประมงสำหรับปัญหาการขาดแคลนแรงงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขปัญหาทั้งในระยะสั้นและระยะยาว โดยให้ทดลองนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทดแทนแรงงานพร้อมจัดการอบรมให้ความรู้และจัดตั้งสถาบันฝึกสอนการทำการประมงเพื่อยกระดับคุณภาพแรงงานรวมถึงปรับปรุงกระบวนการออกหนังสือคนประจำเรือและใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าวเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับนายจ้างในส่วนของปัญหาการซื้อเรือออกนอกระบบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเสนอโครงการซื้อเรือคืนต่อคณะรัฐมนตรีและติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง กลุ่มที่ 2 กลุ่มการทำประมงพื้นบ้าน มีปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรทางทะเล ปัญหาการให้ความช่วยเหลือด้านสินจึงได้มีข้อเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้พิจารณาจัดสรรงบประมาณการดำเนินโครงการต่างๆ เพื่อสนับสนุนให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำอย่างเพียงพอและทั่วถึง พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับข้อกฎหมายต่างๆ และดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อลดข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและอนาคต โดยร่วมกันบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำและรณรงค์ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาผ่านโครงการที่เป็นรูปธรรม รวมทั้งจัดให้มีโครงการให้สินเชื่อแก่ชาวประมงอย่างต่อเนื่อง พร้อมส่งเสริมความรู้ให้ชาวประมง มีอาชีพสำรองเลี้ยงชีพ ในกรณีที่ไม่สามารถทำประมงได้ในช่วงมรสุม ทั้งนี้ข้อเสนอแนะของผู้ตรวจการแผ่นดินจะช่วยสร้างความสมดุล ระหว่างการปฏิบัติตามกฎหมาย และยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวประมงไทย ที่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกัน เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของทะเลไทย
ภาคภูมิทำหน้าที่แห่งสำนักงาน ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน
โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กในพื้นที่ตำบลกุ่มหัก อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี ซึ่งอยู่ในความดูแลของอบต.ในพื้นที่ ได้มีการกำหนดก่อสร้างถนนกว้าง 3 เมตร แต่เมื่อก่อสร้างถนนกลับมีความกว้างถึง 3.6 เมตร และ 3.8 เมตร และได้รุกล้ำเข้าไปในเขตพื้นที่ของประชาชนทำให้เกิดข้อพิพาทขึ้น และไม่สามารถไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้ ประชาชนในพื้นที่ได้ร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินให้แสวงหาข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าว
ที่มาร้องผู้ตรวจการแผ่นดินเนื่องจากเราได้รับผลกระทบจากการสร้างถนนคสล.ของหน่วยงานหนึ่งในพื้นที่แล้วทีเนี้ยถนนสาธารณะจริงๆมันมีแค่3 เมตรแต่เขาเทเข้ามามันเป็นบางช่วง3 เมตร 60บางช่วง3 เมตร 80ส่วนที่เทเกินมา60 เซนหรือเป็น80 เซนน่ะมันเป็นพื้นที่ของเราเอง
ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงได้ประสานไปยังหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการแก้ไขความเดือดร้อน
ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการให้อำเภอหนองแคเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่ามีการลุกล้ำถนนจริงจึงได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วนทางอำเภอจึงได้เข้าไปเร่งรัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งแก้ไขปัญหาโดยเร็วที่สุด
ต่อมาได้มีการรื้อถอนถนนให้อยู่ในสภาพเดิมทำให้ประชาชนได้รับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเพราะมีหนังสือขอบคุณมายังผู้ตรวจการแผ่นดินในการช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นและช่วยไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
สักระยะหนึ่งก็ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินว่าตอนนี้จังหวัดได้รายงานไปที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วว่าทางหน่วยงานของรัฐที่ละเมิดเราทำความเสียหายเทถนนลุกล้ำเข้ามาในที่เราเนี่ยจะมารื้อถอนทางผู้ตรวจการแผ่นดินก็ได้ประสานไปยังในส่วนที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาดำเนินการจนแล้วเสร็จเป็นที่พอใจค่ะ
ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน
ในโลกที่การศึกษาคือบันไดสู่ความสำเร็จ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกยศจึงเปรียบเสมือนกุญแจเปิดประตูสู่โอกาสทางการศึกษา ให้แก่นักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ แต่ปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นคือ เมื่อผู้ได้ทุนสำเร็จการศึกษาแล้ว ไม่สามารถชำระหนี้คืนได้ ประกอบกับหลักเกณฑ์การกำหนดวิธีการและเงื่อนไขในการผ่อนผัน ระบบติดตามและการบังคับการชำระหนี้ที่ไม่เข้มงวด จึงเกิดปัญหาหนี้ค้างชำระ ส่งผลให้ผู้กู้ยืมเงิน ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีเป็นจำนวนมาก แม้ว่าจะมีประกาศพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อศึกษาฉบับที่ 2 พศ 2566 ที่กำหนดให้กยศกำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไข เกี่ยวกับการผ่อนผันให้ผู้กู้ยืมชำระคืนเงินกองทุน แตกต่างไปจากจำนวน ระยะเวลา หรือวิธีการที่กำหนดไว้ หรือลดหย่อนหนี้ ปรับโครงสร้างหนี้ แปลงหนี้ใหม่ หรือระงับการชำระเงินคืนกองทุน ตามที่ผู้กู้ยืมเงิน ร้องขอเป็นรายบุคคล หรือเป็นหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข เกี่ยวกับการปรับโครงสร้างหนี้ ซึ่งในระหว่างการดำเนินการนี้ ได้มีผู้กู้ยืมเงิน สอบถามผ่านทางไลน์และทางโทรศัพท์เพื่อขอไกล่เกลี่ยและชะลอการบังคับคดีเข้ามาเป็นจำนวนมากกยศจึงได้มีมาตรการช่วยเหลือผู้กู้ยืมเงิน โดยการขยายเวลาลดหย่อนหนี้พร้อมทั้งลดอัตราไขเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา พศ 2566 เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2566 โดยผู้กู้ยืมเงินจะเริ่มทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ได้ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นต้นไป
ภาคภูมิทำหน้าที่แห่งสำนักงาน ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน ในตลาดเพิ่มขึ้น ส่งผลให้กิจการฟาร์มเลี้ยงสุกรขยายตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งในบางแห่งพบว่าระบบบริหารจัดการของโรงเรือนเลี้ยงสุกรยังไม่ได้มาตรฐาน มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิตของประชาชน ดังกรณีของคุณตุ้ม ผู้ร้องเรียนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาเติมจุลินทรีย์บำบัดน้ำเสียพ่นน้ำยาหรือสารเคมีกำจัดกลิ่น พร้อมจัดเก็บมูลสุกรให้ถูกสุขาลักษณะ รวมถึงการลดจำนวนสุกรลง หรือเคลื่อนย้ายสุกรไปเลี้ยงในโรงเรือนอื่น ๆ ส่วนในระยะยาวให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดประชุมประชาคมหมู่บ้านเพื่อหาฉันทามติร่วมกันว่าในพื้นที่ยังสามารถดำเนินกิจการเลี้ยงสุกรได้หรือไม่ ซึ่งหากมติเห็นชอบ จึงจะดำเนินการขออนุญาตก่อสร้างโรงเรือนเลี้ยงสุกรแล้ว ที่ประชุมประชาคมหมู่บ้านยังมีมติเห็นชอบอนุญาตให้ดำเนินการสร้างโรงเรือนเลี้ยงสุกรในพื้นที่ได้ โดยต้องสร้างบ่อหมักก๊าซเพื่อควบคุมไม่ให้กลิ่นรบกวนประชาชนที่อาศัยในพื้นที่ พร้อมออกแบบตรวจแนะนำของเจ้าพนักงาน และให้แนะนำของเจ้าพนักงาน และให้ขออนุญาตก่อสร้างอาคาร ต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ อีกทั้งยังบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดกับผู้ประกอบกิจการเลี้ยงสุกรในเขตพื้นที่รับผิดชอบ และพิจารณาดำเนินการออกข้อบัญญัติในการควบคุมการประกอบกิจการเลี้ยงสุกรในพื้นที่เป็นการเฉพาะ เพื่อไม่ให้เกิดการร้องเรียนในลักษณะดังกล่าว
ตอนนี้ผมไม่มีที่ทำกินแล้วครับ ไม่มีที่อยู่อาศัยแล้วครับ เพราะโดนตัดระยะ
มีสวนยางค่ะ เป็นที่ทำกินแต่ว่า
แก้ไขปัญหาที่ดินที่ไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์บนพื้นที่เกาะช้าง ซึ่งมีกลุ่มประชาชนในพื้นที่กว่า 500 ครัวเรือนมีการประกาศเขตอุทยานแห่ง